ทำอะไรอย่างนั้นลูก ฮะ นอน นอนเร็ว นอนตื่นขึ้นจะได้กินข้าวเร็ว นอนตื่นขึ้นจะได้กินข้าว แม่ทำกับข้าวไปให้แล้ว ทุจ้าหรือยัง ทุจ้า ข้าจับขวดนมอยู่ด้วยพี่น้อง นอนนะลูกนะ อืม นอน เฮ้ย อย่ายกขา จ้า เออ จ้า นั่นแหละ คนดี นอน เดี๋ยวแม่ตุ้มข้าวให้อยู่ ไม่ ฮะ อะไรนะ อะไรนะ โอ้ยไม่นอนหรอกแม่ เห็นดำมาแล้ว เอา เอ้ย <laughs> อย่าแกล้งพี่ ตีตี ตีดำ ตีดำ ตีเลย เอา แกล้งพี่เหรอ อย่าแกล้ง แกล้ง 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 ตีเลย ตี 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 ตีดำ ตี เออ แกล้งพี่เหรอ แกล้งพี่เหรอ เออ แกล้งพี่เน่เหรอ ตี ตี ตีดำ ตี <laughs> เออเออไปพ่อพ่อลุง พ่อลุง จัดการเลย จัดการเลยพี่เน่ ดำเนี่ย ชอบแกล้งพี่เหรอ ฮะ เลี้ยงให้รักกัน ฮะ เลี้ยงให้คู่กันให้รักกัน ไม่แกล้งกันเหรอ หืม เออ พี่เน่ อย่าไป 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 เลี้ยงให้คู่กันนะ เออ ลูบหัว ลูบหัว ลูบหัวน้อง อย่าไปแกล้งน้อง ถ้าน้องไม่แกล้ง นอนกินนมบนอนดอก เออ ลูบ ลูบน้อง ลูบน้อง อย่าไปแกล้งน้อง ถ้าน้องไม่แกล้ง ลูบหัว ลูบหัว ลูบหัวน้อง รักน้อง ไม่ใช่หัวตัวเอง ไม่ใช่หัวตัวเอง เอา เอา ลูบหัวน้อง ลูบหัว ลูบหัว เออ ลูบเบาๆด้วยลูก ลูบเบาๆ อืม เลี้ยงให้ฮักกัน ไป อืม ดำก็รู้ต้องรู้จักปกป้องพี่นะ นี่ก็ต้องรู้จักรักน้อง มีอะไรก็ต้องแบ่งให้น้องกิน ไปแล้วให้น้องไปให้น้องออกไปแล้ว ปองเขาเพิ่นอยู่นี่ครับผม เพิ่นกับมุดเขาฝุ่นขาว จังซี่ละเฮาก็สอนลูก ต้องมีความ เอื้ออาทร ต่อน้อง กระซ้ำน้องเพิ่นล่ะครับผมเออน้อง ดำ กระซ้ำน้อง บายจะออกไปเล่นกับน้องเหรอ เดี๋ยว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 ค่อยไป รองเท้าก็ไม่ใส่พี่เน่ บายมาบายไปไหนออกไปไม่ได้ หนูไม่ใช่ไอ้ ไอ้ดำ ไปไป แม่ทำกับข้าวเสร็จหรือยังไปดูดิ กับข้าวพี่เน่โอ้ยนางมึงน้อง พูดน้อง อยากไปเล่นกับน้อง เดี๋ยวสิอาบน้ำให้อยู่ด้วยพี่น้องบ่แม่นว่าปล่อยลูกเล่นดิน กับปล่อยเล่นดินเล่น ทรายเป็นธรรมดาให้เพิ่นฝึกทักษะ รองเท้าบ่ได้ใส่ให้ ให้เพิ่นหูจักเล่นกับ เอ่อ ไก่เอิ้นไก่เอิ้นหยังไหนไก่ไหนไก่ไก่อยู่ไหน ไก่อยู่ไหนพี่เน่ไก่พี่เน่อยู่ไหน อีเห็นไก่เห็นไก่เห็นไก่ เห็นไก่ ไปเอาไก่เร็ว อี เรียกเรียกไก่มา เรียกไก่ ว่า ทำข้าวเสร็จแล้วเหรอ ข้าวลูกเสร็จยัง
ไปเข้าไปอาบน้ำได้กินข้าวปะลูกปะ
ไปไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำปะลูกปะอาบน้ำปะ
เข้าไปบ้านย่า
ทุจ้าป้าป้าน้าน้าระบอทุจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
ทุจ้าแล้ว
ไก่ไก่ละเอิ้นไก่ป้าป้าน้าน้าฟังนกไก่ เก่ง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 ไหนเก่งเก่งทำแบบไหนเก่ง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 
ก็สอนให้เพิ่นรู้จัก เอียอาทรเอ้าถุงเอียง ถุงขยะเอียง ถุงดำ
ไปอาบน้ำไปลูกไป
ไปไปอาบน้ำกับแม่ ทุจ้า จะได้ไปบ้านย่าเร็ว
มา
ต้นมันออกเอาไว้เถอะ เฮ็ดหัวแล้วจังต้นออกมันจะงู
ฮะ
กลุ่มดีน บ่มี หนาวมีเสีย
ลุงเวทมาบ้านปุ๋ยครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันหยุดมาบ้านปุ๋ย
เราที่ซื้อต้นไม้มาปลูกอีก
เออ ไป โอ้ย
ไปบ่ไปน้ำลุงเวทวะ
บ่ไป
นี่มาเขาคู่นี่เร็ว
ไปบ่ บอกลุงเวทดู
มา มาเขาคู่นี่แหม่
เออ
มาเขาคู่นี่แหม่
อย่าอาบน้ำก่อนฉันจะ
นี่ นี่มาเขาได้นี่ เร็วลุงเวียนสี่หิว เออ ไป ไปก่อน ก็ฉันเราไปเลย
ไปแล้วไปเอาเฮ้ย
เออ
เอาไปอาบน้ำเลยไป
ยังเหรอเออ
ไปลุงเพิ่น
บาย
ซุมื้อบ่บ่ให้ลุงเวทอุ้มแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นย้านเพิ่นบ่เห็นหน้าดน
จุบจุบ
จุ๊บ ยิ้มหวาน
แต่ว่าหยอกไกลๆให้หยอกอยู่แต่ว่าหยอกไกลๆ
ทุจ้า ทุจ้า จ้า
ย้าน
ไปไปไปหัวหยองยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ไผหัวหยองยกมือขึ้น
อ่ะยกมือขึ้นยกขึ้น
ไปหัวหยองยกมือขึ้น
ไผหัวหยองยกมือขึ้น
ยกขึ้น
ผู้ใดหัวหยอง
ยกมือขึ้น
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 ขึ้นเลย
ยกมือขึ้นแล้ว
ผู้ใดหัวหยอง <laughs> นี่หัวหยองเก่งเก่งเก่ง
เก่ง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 เงินดาวคนเก่งพี่น้อง
ผู้ใดหัวหยองยกมือขึ้น
ผู้ใดหัวน้องยกมือขึ้นเออเก่งเก่งเก่งเก
เอ เก่งเก่งเก่งเก่
่ง
ง
เก่งมากมากเล
เก่งเก่ง
ยอันยิ้มหวานในป้าป้านานาที่ไปแล้วอ่ะ
อี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายชมจุบเออทุจ้าทุจ้า
บ๊ายบาย จุ๊บ
ทุจ้าสวยๆทุจ้านี่เนี่ยไปอาบน้ำก่อนนะคะ
จ้า นี่นี่ไปอาบน้ำเอา
เอา ไก่
ไก่ตอน ใช่ว่าต้มเข่าให้ลูกแล้วหรือเปล่า
จ้าต้มแล้วใส่
ต้มใส่หยังเนี่ย
ใส่หมูสับกับบรอกโคลี
หมูสับกับบรอกโคลี่
ที่ไปอาบน้ำให้เพิ่นยังจะป้อนเขาเพิ่น
อยู่ใส่ล่ะแนวกินนี่นี่ นี่ ซ้ำนี่เลยพี่น้อง
ยังมื้อแลงกินจังซี่แล้วพี่น้องมัน
นี่
อาหารอ่อนๆนะ มื้อแลงนี่เราก็บดบรอกโคลีใส่อัน
ไปต้มเข่า
นี่นี่
มีผักแน่
นี่เนี่ยมักกินจังซี่แหมพี่น้องเนี่ย
อืม
เฮาก็บี้บี้บรอกโคลีแต่ว่าหมูนี่เพิ่นคือสิบ่กินดอกเฮาก็บี้ บี้
ให้ให้มันเป็นน้ำซุป
ให้มันได้อืมให้มันเป็นน้ำซุปซื่อๆพี่น้องบ่แค่ใส่แต่เกลือเด้อจ้ะเกลือ
ใส่แต่เกลือ
เพราะว่ารสหวานมันสิออกจากหมูกับผัก
อืมบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง
จ้ะ แล้วก็เฮ็ดไว้ลูกก่อน
อืม
กับข้าวผู้ใหญ่
ต้มดีๆครับผม ส่วนอันนี้หน้ากากหมูแค่ว่าเอ่อมักไว้เดี๋ยวตะหน่อยย่างให้อืม เดี๋ยวย่างไปไปส่งเอ่อ ในบ้านพร้อม เต็ม เต็มกะละมังเลย สองสามหูครับผม เดี๋ยวสิย่างไปให้ปะนวลให้ปูให้ย่ากินในบ้านอืม กระแบง กระแบงไปในบ้านพร้อมครับผม ก็เตาถ่าน เดี๋ยวเตรียมย่างครับผมให้ทานเป็นก่อน นี่กับบรรยากาศ เดี๋ยวจะมามึงในคลิปต่อไปพี่น้องว่าตะหน่อยย่างงามบ่ เรื่องย่างนี่โอ้ยสุดยอด ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมไปก่อน เตรียมกับข้าวกับน้ำอาบน้ำให้ลูก งานผู้ใหญ่จังเฮ็ดครับผม ลูกตรงมาก่อนครับผม หิวข้าวหิวน้ำเนาะ เด็กน้อย ถึงเวลาเราก็ต้องกิน เด็กน้อย จะปล่อยให้ลูกอด ไปก่อนครับ สวัสดีครับ